เป่านี่คนนึงคอยนาน,น,นมีมานมาเดือดมาเดือดอุ้ยพอได้กินแล้วทุกคนเลยนี่นอาหารนคนงานในฟันเติงลา,ลายลายลายอาหารมีทุกคนเลย เขาซูสองพันผู้หคนน่ากินคือเก่าทุกคนเลยนี่ก็หากระด้วสงการมาใหม่ๆสามมือบะไ้ขึ้นผูใจขึ้นหอดจัดขึ้นผูแเลยทุกคนเลยวันนี้เขาขึ้นผูไปนําเขาในพันเติงกับบาวผู้ไทยทุกคนวรีว่านัดกันมาแต่เศ้าแะ้รวัี่เขาข้าวเวียดเขาก็เลยให้เขาขึ้นก่อนเขาก็ไปหาเขาเลยดีนี้ะสิได้พ่อเขาหรือบ่ถ้าได้ไม่ได้พ่อเขาเขาก็ได้นอนเพี้ยอะไรอยู่ในป่าทุกคนเลยถ้าได้พ่อเขาก็ถือว่าเป็นบุญของเขาหละจะไปหากินน้ำเขาเลยว่าเปิดเ เอาลุ้น้ำกันหรือว่าสิมานหรือว่าทุกคนเลยหรือบาสิไดพ้พ่อเขาหรือว่าบาง่ายๆนะทุกคนเลย<อ>เวลาตอนนี้ห่างกันทีโมงคือเก้าแล้วทุกคนเลยแต่ว่าเราเศาร้าเายังคาเวียดบมันมีเวลามายังเศร้าทุกคนเลยเลยมาตอนแหลงเอาบรรยากาศมันนี่ก็คือว่าภาพมันเป็นใจเนี่ยทุกคนเลยคือว่ามันมีลมแห้งแล้วก็พาเมื่อคืมคือว่าฝนจังตกอยู่ทุกคน ยังฟันซานาชิลักกับสีหดบอลจุดหมายที่หนักกับในฟันเติงและก็บ,บ่าวผู้ไทยทุกคนเลยนี่ก็เส้นเคยมาผู้เดียวในรอบแหลงเก่าอาสิพอาสิพาไปเละทุกคนเลยการทำมาสก่อนทำอไลไรมันยากนะทุกคนเ,ยนคนคล,นยเลยพู้เ,เดียววันนี้นก,ก็ซื้สิพาทุกคนไปเที่ยวสุดเดก่าทุกคนเลย จะพันเตึงกับระบบไทยกุสเดียนกับเขาได้ไปก่อนเลยนี่จะคนเดียวนี่หลบแรงได้ยินว่าเขาได้ใกล้ป่าทุกคนเลยเข่าก็จะชัดมากว่าได้ใกล้ป่าเลยให้เขาเผาขึ้นมามาหาเขาจักแมนจักบ่อททุกคนเลยยังเขาตัวไปจักจะได้ผาไปทุกคนเลยยังมม่ทันเลยทีไรยิงกระหอกตกเลยทีกิน kita coba kek bon ta kon na nung ko hao tok na ta kon na nung ko hao tok na tom tom deng ta kon na nung ko hao ่านมาแลับแรงทุคนอ่านตับแรงเดบอดเลยมันกันแลกันเล้วานกันเลยจะสิริพรพาน่นรูบอกเห็นแต่กระเป๋าเป้เราทุกคนยันมานเพลนไปลัดแรงนะพี่จักทุกคน คนไดไก่ป่านี่คนไดสีมูฟเป่นไดไก่ป่าูคนได้มานานมานนนไก่ป่าถูคนด้นี่โอ้บพารในพานเป็นถูกคนได้นเป็นคนเป็นละแรงเลยทุกคนเาเขาได้ทาย่น oh. oh. uh. ี้ทุกคนได้ทุกคนด้ในพานเป็นมาแหลหากมาแต่ละแรงในในพานมานว่ ทานเพิ่นตาเลยนอ่าเพิ่นเห็ดเมื่อยขยัันยกระาาลยนี่เป็นไดแลวทุกคนเอยตัวหตัวหัดมากกับตัวหนึ่งเล้แหละตัวหนะถามาเพิ่นไดตัวหนึ่แหละเป็นสตัวลทุกคนเอ้ยนี่เพินไดมมานมาโอ้ยังอีกบ่ันโอ้กระแตนกระแตเพินไดมานรีทุกคนเอย นานมันมีทุกคนเลยปัญหาการมาแต่ร้อนแรงเนี่ยแต่กระเป๋าทุ่คนเป่าจะนึ่งคอยหนามีมันประเดิมวันนี้อุ้ยพอได้กินแล้วทุกคนเลยนี่งานผลงานในฟันเติงมันน้ยผลงานในฟันเติงนะไปนายกนั่นก็เศร้าหน่อยแหละมัน โอ้ยคักๆักขักขักข้นมาขึ้นมาสิได้ได้ยังเมื่อยเป็นปลาชองตุกกระแตตัวหนึ่งขนน่อืมันมันมันเอ็ดไปกินนะค่ันเฮ้ยว้าหอนเลยน้ำหอนล็อกล็อกล็อกค้นก็อย่างละถัดมามาวางห่อไป ในผ่านมือหนีกินชิมือนใน,นผ่านเนลเยในผ่านเลยิมินผ่านเจอตลอดหอยอมแล้วเดือกินนี่ยหาได้จะหนอกเป็นยุ้ยกินแต่ว่าแทบมาแล้วยังไม่ถึงป้าถึงป้าย <places S 1> ุ้ยแต่ป้าป้าป้า <laughs> โอ้บ,าบ,บา่าวตดนะครับบ่าวชยแดงเนาะนปพานชีเนียเมี่ยหอมากบ่ วงมีอ่ะยันมีไปเตมละวงไปเตินมือชยถ่ายดิแมวแ่นี่มือนัมือนีมือนีมือนันเร่อนไปเรื่อยๆว่า่อนนี้มือนั้อเาเลยดิมือห้อกินเบียร์ทำกันไปไปไปจับมือแ่มอเนาะกไปลปะไ ถ้ามาเนี่ยก็ได้พอฟันปปันปูใช่ไหมันปูถ้ามาปูาปั่นก็ใช้กราฟเปินมาบอกว่ปไปบอกว่าขาดอง,ดองโรสรองบาลนบอินนะไทยอ๋อคาร์ดองยบนหญิงนี่แม่นแเลย โอ้ยใช้ใช้กระถือช้อนมาถือเลียกตัน,นี้เจพอเากรถือ,อก,กรชอคออใจมกักเลยจะได้อยู่เรื่อับเมาละลาตลอดโอ้ยเมร,รงการของเมาตลอดอไงไว der uh, uh, uh. ไม่มันก็ได้ไไดไพักกันเงก็ไม่ม้ก็อเ,เ, <c oughs> เอาเลอาะามาวไปทางไหนเด้อนี่ยเหีเขาเลยดิ เดี๋ยวทานที่เข้าละนอนไหยเป็นชการกับเมื่อไรเมื่อแห้งเลยเนาะไปเลยสำราญเลยสำราญเลยเบาสุกไายเนาะ เอาขันโุยออกไปไปากโคโคินข้าวแชนกก่นี่จะปิ้งไก่นี่จะปิ้งนกเปาอันนีก็ปิ้งกระหอกปิ้งกระแตหลายหลายหล,ลายอาหารมีกคนเน่ย ต้มแล้วน้ำสุปแล้วทุก mọi dapat phải hmm. bận ไปักับเขาเจี่บเช่ดแนวมันและเอวเปนน้ำทันกินเขาอิวเลยไงอยูวไบ้สเีชีได้บ่าคับไงครับคักคับคับเสียบปันพันพันาตนเอ๊ะมาไดยเพื่องเลยเอด็เขาอยนั้นมันกันอ๋อฉันนั้น พ่อล้อยู่ออไลกับคดังอย่าอยู่เลยมาเจอหายยิเขาหายเลยยุ่เอ่ะนัาตินหน้าก่อนอือ่กหอหกอะไรอะไรอะไรผานเด็ดเคยยินเลยบัตรนั้น ต้มแซ่บกันมาป่าก้อยไก่ป่าต้มไก่ป่าเฮ้ยหายใจได้เนาะไปกินมอไบหนหนาเอาเงยงมืยเยอเฉยเลยเรับหล่อเหมือ,อ,อมนกันตอนแดกคบบอที่คบเนาะพัดพัดอืม này subscribe

เป็นโรงการเนาะคือตายแล้ยดิ่งเฉลิสามมื่อทำไมแล้วลินขนาดกินเบไปวันนึงห็ตายอยู่หายุบเลยพันโพยยุบเด้ไม่จำเด้นั่งกินเบยได อู่ฮันบีพอได้ก็่มาให้น้อยเห็นนกใ้เหนกลมมาให้คือฮันบีนะลวดป่าไปะลอ๋อยใจไปป่าอยู่ในป่าใจเขาจะชวนกันผ่นมาดวานีหนะานแอื่นก็ถเราางเ่าไว้เมาขางเาตลอดอยู่สามมืบริรภาพเลย อาทุกคนเลยหลัองจากที่เราได้กินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็เสียได้พักผ่อนแล้วทุกคนเลยพผ่อนสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามานอยู่ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเลยอ๋อพักผ่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมาทุกคนเดียวจเป็นกำลังใจในการทำคลิปา